สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกุม โหรรีวิว 59 นะคะ บทเรียนโหรนะคะ EP ที่ 23 นะคะ ดาวกุมลัคนาราศีกุมค่ะ ดาวกุมลัคนาเราใช้บอกลักษณะอุปนิสัยนะคะ และก็ลักษณะทั่วไปนะคะ ลักษณะรูปร่างนะคะ ลักษณะสภาพแวดล้อมนะคะ ซึ่งดาวกุมลัคเนี่ยมันก็ช่วยในระดับหนึ่งนะคะว่าเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ แต่ว่า ดาวกุมลักเนี่ยเราก็ต้องดูทักษะด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรนะคะ แล้วก็ พอเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเขามาจากดาวที่กุมลัคนาเขามาจากเรือนอะไรนะคะ แล้วส่งผลต่อเราอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวกุมลัคนาดาวดวงแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยกุมลัคนาราศีกุมเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าลักษณะดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวที่เกี่ยวกับพวกยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูว่าดาวแต่ละดวงนั้นเขามี เขาเรียกว่า จุดสำคัญหรือว่าลักษณะของดาวแต่ละดวงคืออะไรและมาจากเจ้าเรือนอะไร และเป็นทักษะอะไรด้วยนะคะ ถึงนักเรียนถึงจะเอามาพยากรณ์ได้นะคะ แล้วก็เอามาผสมกันเพื่อพยากรณ์ ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวเกี่ยวกับพวกยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกดวงตาด้วยอวัยวะนะคะ คนที่มีดาวอาทิตย์กุมลัคนานะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องสายตานะคะอาจจะเป็นคนสายตาสั้นหรือพร่ามัวนะคะ แล้วก็คนที่มีดาวอาทิตย์กุมลัคนาเนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีภาวะผู้นำนะคะ แต่อย่าลืมว่าดาวอาทิตย์นั้นดาวทุกดวงต้องดูมาตรฐานด้วยนะคะ ซึ่งดาวอาทิตย์ในเรือนนี้นะคะ มาตรฐานของดาวอาทิตย์นะคะ จะเป็นประนะคะ ซึ่งจะทำงานเพื่อคนอื่นนะคะ แล้วก็จะทำ เพื่อครอบครัวและ คู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าเพื่อ คู่ครองนะคะ คู่ครองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีคู่ครองติดตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วคนที่มีดาวอาทิตย์กุมลัคนานั้นจะมีภาวะผู้นำนะคะ แต่คนนี้นะคะ ซึ่งเขามีมาตรฐานเป็นประนะคะ แล้วก็ เขาก็จะเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะคะ ไม่หยิ่งไม่ยโสนะคะ เป็นคนถ่อมตนและเข้ากับคนได้ทุกลักษณะทุกคนทุกเขาเรียกว่า เข้ากับคนได้ ทุกพื้นฐานนะคะ ก็คือทุกฐานะนะคะเดี๋ยวเรามาดูดาวจันทร์ค่ะ ดาวจันทร์นะคะ เป็นเจ้าเรือนอรินะคะ ซึ่งดาวจันทร์ในเรือนนี้ ดาวจันทร์อยู่ในเรือน เขาบอกว่าอยู่ในเรือนราหู ราหูเป็นเจ้าเรือนของคนลัคนาราศีกุมนะคะ ซึ่งจันทร์กับราหูนั้นนะคะ ก็เป็น เรือนที่แบบ เอาง่ายๆก็คือมีความลุ่มหลงนะคะ ในเกี่ยวกับ อาจจะมีการทำมาหากินได้นะคะ แต่คล่องอยู่นะคะ แต่มีหนี้สินติดตัวนะคะ ซึ่งดาวจันทร์ก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยแล้วนะคะ แล้วก็ คนนี้ก็จะมีหนี้สินนะคะ แล้วก็จะต้องแก้ปัญหาต่างๆให้ตลอดเวลา ถ้าไม่มีหนี้สินอาจจะมีโรคประจำตัวด้วยนะคะ แล้วก็ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีปัญหาให้เข้ามาแก้ไขตลอดนะคะ ดาวจันทร์ในเรือนนี้นะคะ ก็อาจจะมี รักความสะอาดนะคะ แม้ว่าไม่มีมาตรฐานใดๆก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าคุณดาวจันทร์เนี่ยก็อาจจะมี เป็นคนที่จุกจิกนิดนึงนะคะในเรือนนี้นะคะ ดาวอังคารนะคะ ซึ่งดาวอังคารนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูว่า ดาวอังคารในเรือนนี้ในเรือนราหู อังคารกับราหูเป็นธาตุเดียวกันก็คือธาตุลมทำมาหากินคล่อง ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนสหชะนะคะ และก็เจ้าเรือนกัมมะคนนี้จะเป็นคนที่ลุ่มหลงในเรื่องการงาน ชอบทำงานมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนฝูงและมีเขาเรียกว่าชอบเข้าสังคมด้วยนะคะ พี่น้องช่วยเหลือในการสนับสนุนนะคะทำมาหากินคล่อง มีคนช่วยในการสนับสนุนต่างๆนะคะ และก็ทำอะไรรวดเร็วนะคะ แต่บุคลิกอาจจะเป็นคนตัวเล็กด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวเล็กใหญ่ๆหน่อย ก็เรียกตัวเล็กแป้นๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีใจนักเลงพอสมควร ดาวอาทิตย์ในเรือนนี้นะคะ ก็จะ ไม่มีจากที่ดูนะคะ ก็จะไม่มีมาตรฐานนะคะ แต่เขาอยู่ในเรือนที่เป็นคู่ธาตุดาวราหูนะคะ ซึ่งก็เป็นเรือนที่ เจ้าชะตานั้นนะคะ ก็คือทำมาหากินคล่องอยู่นะคะ เรามาดูเรือนมาดูดาวพุธนะคะ ดาวพุธในเรือนราหูนะคะ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนบุตตะและก็เจ้าเรือนมรณะนะคะ ซึ่งดาวพุธในเรือนนี้นะคะ จะมีตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะคะ ซึ่งบางทีนะคะ เขาเรียกว่าปากดีอ่ะบางคนอาจจะ ปากจัดนะคะ ไม่ถึงขั้นปากแบบ อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ย ปากแบบพาไป ปากหาเรื่องเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่เป็นคนที่ช่างเจรจาเผ็ดร้อนนะคะ เป็นการเจรจาที่ตรงไปตรงมานะคะ แต่บางทีก็อาจจะมีการเจรจาบางอย่างก็ซ่อนอะไรบางอย่างไว้นะคะ แม้ว่าบางทีมันตรงไปตรงมาก็จริงนะคะ เผ็ดร้อนก็จริง แต่เขาก็จะมีการหลีกเลี่ยงในคำพูดก็คือพูดไม่หมดนั่นแหละค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ซึ่งเขาก็รู้จักพูดนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ และก็บางทีเขาอาจจะไม่ได้อาศัยอยู่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะคะ ต้องเกิดมาก็ ไปอยู่อีกที่หนึ่งเลยอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่ามีโรคประจำตัวนะคะ ซึ่งคนนี้ก็จะเป็น บุคลิกน่าจะอ่อนหน่อยนะคะ ทำสัญญาต่างๆต้อง ให้ระมัดระวังนะคะ การถูกคดโกงได้นะคะ ดาวพฤหัสบดีค่ะ พฤหัสบดีกับราหู พฤหัสบดีราชครูอยู่ในเรือนราหูนะคะ อยู่ในเรือนโจรเขาเรียกเรือนลุ่มหลงนะคะ ก็คือแต่ยังเป็นคนที่มีเหตุผลอยู่นะคะ ซึ่งแต่คนนี้จะพลิกแพลงเก่งนะคะ ถ้าเป็นอาจารย์หรือเป็นคนสอนคนนะคะ จะสอนได้ดี สอนเข้าใจง่าย มีวิธีสอนที่เข้าใจง่ายกว่าคนอื่นนะคะ และก็พลิกแพลงง่ายกว่าคนอื่นด้วยนะคะ ซึ่งพฤหัสในเรือนนี้นะคะ เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วย แล้วก็เจ้าเรือนเรือนพระช่างหาเงินนะคะ หาเงินด้านการพลิกแพลงต่างๆนะคะพลิก เขาเรียกว่าเขาหาเงินเก่ง คือสามารถคิดว่าอันนี้สามารถทำเงินได้อย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นครูสอนที่มีการพลิกแพลงการเรียนการสอนที่ดี อาจจะเป็นการสอนเกี่ยวกับพวกการวางแผนการเงินก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดหารายได้ต่างๆเข้ามาสู่ตัวเอง คิดหาเงินต่างๆเข้ามาสู่ตัวเอง แต่ก็ยังมีความเป็นมีเหตุมีผลอยู่ในนะคะ แต่ว่า คือราชครูอยู่ในราหูก็จะ ราหูนะคะ ก็จะมีความลุ่มหลงมากกว่า แต่ถ้าราหูอยู่ในเรือนราชครู ก็คือบางทีจะลุ่มหลงอะไรก็จะมีเรื่องฉุกคิดมาเพราะว่า เหตุผลจะมากกว่า แต่ก็ยังมีเหตุผลอยู่นะคะ แต่ว่ามีการพลิกแพลงที่เก่งนะคะ หาเงินหาทองหรือหา เสริมรายได้ต่างๆ ที่มีการพลิกแพลงไม่เหมือนคนอื่นนะคะ คนดาวศุกร์กุมลัคนานะคะ ดาวศุกร์กุมลัคนา ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะ และก็สุภะนะคะ คนนี้จะเป็นคนรักครอบครัวรักคุณพ่อจะเป็นคนที่รักลูกนะคะ และก็ชอบการเรียนรู้ใฝ่รู้ต่างๆนะคะ อยู่ธรรมะธรรมโมหรือคนนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้อยู่บ้านเกิดตัวเองนะคะ ก็คืออาจจะไปอยู่ต่างประเทศหรืออาศัยต่างประเทศจะเป็นคนลักษณะท้วมหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่หลงตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ หลงในความสวยงามของตัวเองนะคะ ดาวศุกร์ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะไม่มีมาตรฐานใดๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนที่มีความสวยนะคะ แล้วก็มีความ จะอวบหน่อยนะคะ คนนี้นะคะ รักสวยรักงามนะคะ รักครอบครัวด้วยนะคะ รักคุณพ่อ คุณพ่อก็รักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ช่างใฝ่รู้ช่างเจรจาต่างๆนะคะ แต่ถ้าลุ่มหลงอะไรแล้วก็จะลุ่มหลงนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากพอสมควรนะคะ ดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ในเรือนราหูนะคะ เสาร์เป็นวีคนเจ้าเรือนวินาศค่ะ เสาร์ในเรือนราหูเป็นดาวคู่มิตรนะคะ ซึ่งคนนี้ก็จะคิดการใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่ามีความกดดันในตัวเองนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ จะเป็นคนลักษณะออกจากตัวใหญ่สักนิดนึง หรือว่ากระดูกส่วนใดส่วนหนึ่งก็จะใหญ่กว่าปกตินะคะ หรือว่าจะเป็นตะโพกใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าขาใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่หนึ่ง แต่เป็นคนช่างคิดช่างเจช่างคิดมาก เขาเรียกคิดกังวล และเป็นคนที่มีความกดดันนะคะ แต่ว่าเวลาคิดอะไรก็คิดการใหญ่นะคะ ซึ่งจะคิดอะไรแล้วก็จะได้ เขาบอกว่า ถ้าทำงานเบื้องหลังก็จะดีนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ได้ เขาบอกวินาศนะคะ วินาศก็คือ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง หรือว่าไม่ได้อาศัยอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะคะคือไปทำมาหากิน ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวราหูนะคะ คนนี้ถ้าเป็นดาวราหูเป็นเจ้าเรือนของ เจ้าชะตาเองนะคะ เป็นมาตรฐานเกษตรบดีด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งคนนี้เกิดมาในฐานะอาจจะเป็น เกิดมา เขาเรียกว่าอยู่เมืองไทยแต่ไม่ใช่คน ไม่อาจจะเป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นคนจีนอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าลูกครึ่งหรือเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น หรือว่าเขาเรียกว่า ผิวขาว ถ้าไม่ผิวขาวก็ผิวดำไปเลย หรือเป็นคนอินเดียไปเลยนะคะ คนอินเดียสัญชาติไทย หรือว่าคนอินเดียที่มาอยู่ในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคนนี้จะมีฐานะที่มั่นคงนะคะ ฐานะทางบ้านที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะเป็นแป้นๆหน่อยรูปร่างนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่คิดอะไรแปลกๆนะคะ แปลกๆเกิดมาใน ครอบครัวที่ให้การ ศึกษาดี ให้ครอบครัวที่มีฐานะดีที่บอกนะคะ ดาวเกตค่ะ ดาวเกตในเรือนราหูก็ไม่ได้เสียนะคะ ซึ่งเกตก็เป็นส่วนหนึ่งของราหูนะคะ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันกับดาวราหูที่เป็นกลุ่มลัคนานะคะ ก็เกิดมาในฐานะที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์อยู่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เห็นอะไรได้ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความครีเอทีฟนะคะ ซึ่งอันคนนี้อาจจะมี ความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับวานะคะ มฤตยูกุมลัคนานะคะ มฤตยูกุมลัคนาจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงคิดอะไรนะคะ แต่มฤตยูในเรือนราหูจะมีความกดดันอยู่นะคะ แล้วคิดอะไรแปลกๆด้วยนะคะ แล้วก็ชอบนวัตกรรมต่างๆนะคะ หรือว่า เกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่า ราหูนะคะ การบันเทิงนะคะ การบันเทิงที่มีเกี่ยวกับพวกนวัตกรรม หรือว่าสิ่งลี้ลับต่างๆได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับพวกหมอดู เป็นหมอดูได้นะคะ หมอดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็จะมีโลกส่วนตัวสูงและก็มีเซนส์ด้วยนะคะ ซึ่ง บางคนเนี่ยทักษะเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ามีดาวทักษะตัวไหนที่มันมีเป็นกาลากินีพื้นดวงเกิด ถ้ามีกาลากินีกลุ่มรักนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งคนนี้ก็จะมี อุปสรรคนะคะ ที่จะเข้ามานะ เกิดในเรือนกาลีนะ ให้ทำบุญเยอะๆนะคะ ถ้าจะมีกาลีกลุ่มลัคนาหรือเกิดในเรือนกาลี นะคะ เพราะว่าอายุจะสั้นด้วยนะคะ ก็ให้หมั่นทำบุญสวดมนต์นะคะ เพื่อต่ออายุนะคะ แล้วก็เพื่อให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ แต่ว่าแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคเข้ามาใช่ว่าชีวิตมันจะไม่ดีต้องไปดูนวางด้วยหรือว่าราศีจักรอะ เขาเรียกว่าอะไรราศีจักรไม่ดีนวางอาจจะดีนะคะเพราะซึ่งมันไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะดีหรือ ไม่ดีจริงๆเพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับดาวกุมลัคนาและเกิดใน เรือนหรือว่าเกิดในเรือนกาลีอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราต้องมี หลักการพยากรณ์มันต้องมีหลายๆอย่าง มาดูเพราะว่าเวลาเราพยากรณ์คนหนึ่งเนี่ยเรามีทั้งราศีจักรนวังจักรเรียงจากทักษะนะคะแล้วก็มีทั้งฤกษ์เกิดแล้วก็มีทั้ง มาตรฐานดาวนะคะซึ่งบางทีเกิดในเรือนกาลีแต่มันอาจจะไม่เสียก็ได้ซึ่งดาวกาลีบางดวงมันอาจจะไม่เสียก็ได้เหมือน หญิงเกิดในเรือนกาลีแต่ว่าโอเค มันก็อาจจะเป็นคนที่แบบเจออะไรเยอะแต่ว่า เขาบอกว่ากาลีไม่เสียกาลีมันมี คือกาลีเป็นนิดอะมันเลยไม่เสียอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่เสียซึ่งเราไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันจะเสีย ไม่เสียถ้าเราเห็นแค่ ดวงเดียวนะอะไรเงี้ยเราต้องเห็นหลายๆอย่างประกอบแล้วเอา มารวมเอา มาแบบออกคำทำนายนะซึ่งถ้าเห็นแค่แบบราศีจักรแล้วทำนายเนี่ยอาจจะมีการทำนายที่ผิดพลาดได้นะคะซึ่งวันนี้ของคนลัคนาราศีกุมดาวกุมลัคนา EP ที่ 23 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปค่ะหรือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะขอบคุณมากค่ะ